Morning Wednesday ครับทุกคน เว้น day ไม่เว้นใจนะครับ วันพุธแล้วนะครับ กลางสัปดาห์อีกแล้ว แป๊บๆครับวันเสาร์อาทิตย์มาอีกแล้วครับ มุมมองสองข้างทางนะครับ ถนนสุวรรณศร มุ่งหน้าสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีครับ วันนี้ท้องฟ้าสวยนะครับ มองทะลุไปถึง blue sky เหมือนว่าฝนขาดช่วงนะครับช่วงนี้ พยากรณ์อากาศนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานหกโมงเย็นถึงหกโมงเย็นวันนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยสีแดงนะครับ มีพื้นที่เสี่ยงภัยเฉยๆนะครับ ที่เป็นสีเหลือง ไม่ถึง สิบ จังหวัดนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นภาคตะวันตกภาคเหนือ แล้วก็ภาคอีสานตอนบนนะครับ สองข้างทางครับบริเวณสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรีครับ นำเสนอทุกวันนะครับ เช้าสายบ่ายค่ำแล้วแต่โอกาสนะครับ ขวาไปโคราชครับบนถนน สามศูนย์สี่ ทางหลวงเอเชียหมายเลข สิบเก้า เอ เอช สิบเก้า ที่กำลังตรง ตรงไปนะครับ ทางหลวงเอเชียหมายเลขหนึ่ง ไปเรื่อยๆ ถึงโน่นครับ วังน้อยบางปะอิน ขึ้นไปเรื่อยๆ มีช่วงที่ถนน เอ เอช วัน และ เอ เอช ทู นะครับ ทางหลวงแห่งเอเชียหมายเลขหนึ่งและสองทับซ้อนกัน อยู่บนถนนพหลโยธินนะครับ บริเวณ อำเภอเมืองตากจังหวัดตากนะครับ อันนี้รถอะไรเอ่ย ไม่เคยเห็น วันนี้ท้องฟ้าสวยครับ ทางขวานะครับสามศูนย์สี่ลงมาจากเขาใหญ่ทับลาน ตามทางหลวง สามศูนย์สี่ ช่วงโคราชมากบินนะครับ หลังตึกแถวเรียกว่าตลาดทิปท็อปนะครับเป็นตลาดเอกชน แต่ก็มีส่วนที่เป็น ของรัฐบาลนะครับก็คือบขส อยู่ข้างในนะครับ วันนี้วันพุธนะครับมีตลาดใหญ่ ทางนี้นะครับทางซ้าย เรียกว่าตลาดนัดสุภผลนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้เลย ช่วงบ่ายๆเย็นๆค่ำๆนะครับ บ่ายๆเย็นๆค่ำๆนะครับมีของขายแล้วก็รถติดรถหนาแน่นเลยครับช่วงนี้ช่วงเย็นนะครับไปถึงบริเวณนี้ช่วงเย็น จราจรคับคั่งแต่ก็ได้บรรยากาศการค้าขายนะครับ ข่าวจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับ สองสามวันที่ผ่านมาได้นำเสนอไปแล้วเป็นคลิปสั้นนะครับ ปรากฏว่า ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศของประเทศไทยนะครับในไตรมาสที่สองหรือว่า จี ดี พี นะครับ จี ดี พี ของประเทศไทยในไตรมาสที่สองนะครับหมายความว่าเดือน เมษาถึงมิถุนายนนะครับปรากฏว่าเติบโตเกินคาดครับ เขาไม่ได้คาดว่าจะมันจะเติบโตได้ ขนาดนี้นะครับปรากฏว่า จี ดี พี ประเทศไทยในไตรมาสที่สอง เมษาพฤษภามิถุนายนที่ผ่านมานะครับเติบโตเกินคาดครับเกินที่พยากรณ์ไว้ ก็นับเป็นข่าวดีนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือเกิดขึ้นภายหลังอ่าภายก่อนที่จะมีมาตรการภาษีจาก สหรัฐนะครับ ก็ต้องคอยดูกันว่าภายหลังจาก เจรจาภาษีจนได้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มาแล้ว จะส่งผลกระทบอย่างไรกับ จี ดี พี ในไตรมาสที่สามนะครับ จากถนนสามสามสุวรรณศรนะครับมุ่งหน้าประจันตคามจากอำเภอกบินทร์บุรีครับ